เติ้ลธนพลตอกกลับหลังมีคนถามว่าทำไมนั่งหน้าตู้เย็นลั่นทุกอย่างมีเหตุผลของมัน จากประเด็นข่าวการเลิกราของคู่พระเอกหนุ่มเติ้ลธนพล กับอดีตแฟนสาวนิวนิวเอลเด้งที่ฝ่ายผู้หญิงได้ออกมาโพสต์ประกาศยุติความสัมพันธ์ พร้อมทิ้งประโยคเด็ด ขอให้มีความสุขกับหน้าตู้เย็นของพี่ทำให้หลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องไปนั่งหน้าตู้เย็น ล่าสุดหนุ่มเติ้ลได้ออกมาโพสต์ข้อความฟาดกลับว่า มีคนถามแต่ว่าทำไมนั่งหน้าตู้เย็น เคยนั่งในห้องรองเท้าแล้ว แต่พื้นรองเท้ามันเหนียวกินไม่ไหว ไม่ได้นั่งคุยกับตู้เย็นนะ สติ สติ ก่อนจะนำเสนอจริงๆ พี่เป็นแบบนี้พูดไปก็เหมือนแก้ตัว ไม่พูดก็แสดงว่าเป็นอย่างนั้นจริง เวลาจะบอกว่าเองว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลและผล จงจำไว้ว่าเคยทำอะไรมา